ในอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลำปาวฝ่ายปกครองอส.และผู้นำชุมชนเข้าตรวจสอบบริเวณน้ำตกหาดแม่ยางท้ายอาคารผันน้ำเขื่อนลำปาวหลังได้รับการร้องเรียนว่ามีนักท่องเที่ยวจับกลุ่มมั่วสุมและลงเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 หลังหาดดอกเกตและจุดผันน้ำปิดพบนักท่องเที่ยวกว่า 100 ชีวิตจับกลุ่มเล่นน้ำคลายร้อนอย่างสนุกสนานเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่หนีกระเจิดกระเจิงเบื้องต้นได้กล่าวตักเตือนและติดป้ายห้ามเข้าโดยเด็ดขาดโดยนายสมเจตเต็งมงคลนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์กล่าวว่าหลังจากมีการผ่อนปลนผู้ประกอบการหรือกิจการบางส่วนตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ตามนโยบายของนายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้นำชุมชนท้องถิ่นท้องที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ควบคุมป้องกันอย่างเข้มแข็งโดยกำชับให้ผู้ประกอบการร้านค้าสถานที่ท่องเที่ยวรวมทั้งสถานที่เสี่ยงต่างๆปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
วันนี้ทางปกครองอำเภอร่วมกับทางสภ.ลำปาวนะครับร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและรพ.สต.เนี่ย มาตรวจ สถานที่นี้เขาเรียกว่าหาดแม่ยางนะครับเป็นสถานที่ที่ประชาชนนิยมมาเล่น น้ำนะครับในช่วงฤดูร้อน ที่ได้รับเรื่องรายงานไปก็บอกว่ามีพี่น้องประชาชนมารวมกลุ่ม นะครับเพื่อมาเล่นน้ำนะครับจากกลุ่มทางอำเภอก็กลัวที่ว่าจะมีการแพร่ระบาดของ โควิด -19 ก็เลยมา ตักเตือนนะครับให้สลายการจับรวมกลุ่มกันนะครับที่แม่ยางเนี่ยก็มีพี่น้องประชาชนมาเล่นน้ำก็จำนวนมากพอสมควรนะครับแต่ตอนนี้ก็ทุกท่านก็ให้ความร่วมมือดีนะครับก็ กลับ ไปยังบ้านภูมิลำเนานะครับเข้าใจอยู่ครับว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนที่จะมาเล่นน้ำแต่ก็ขอความร่วมมือเขาให้ความร่วมมือทางราชการนะครับในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ
วันนี้ถือเป็นการตักเตือนก่อนไง
ครับเป็นการตักเตือนก่อนครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้ ทางท่านกำนันท้องที่เนี่ยประสานกับทางเทศบาลจัดทำป้ายเตือนนะครับว่า ห้ามจับกลุ่มรวมกันนะครับเพราะอาจจะมีความผิดตามพรบควบคุมโรคตามประกาศของทางจังหวัดครับที่หาดดอกเกตกับอาคารผันน้ำเนี่ยปรากฏว่า ร้านค้าเนี่ยปิดทั้งหมดนะครับแล้วก็ทางหาดดอกเกตนี่ก็ไม่อนุญาตให้คน ลงไปนั่งไปเที่ยวเล่นบริเวณริมหาดครับ